ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แอดจะพาเพื่อนๆไปย้อนรอยนะครับ จุดที่เมื่อวานมีผู้เสียชีวิตในห้องน้ำนะครับ ของขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ที่นำร่างผู้เสียชีวิตลงจากขบวนนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านตลาดซอยกลางนะครับ ตลาดที่มีร้านทองมากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ ตลาดนี้อยู่ห่างสถานีบ้านโป่งเพียง สามร้อย เมตรนะครับ ไม่ได้ไกลเลยนะครับ ห่างจากจุดที่เมื่อวานนี้มีขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ที่มีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะครับจนถึงตอนนี้นะครับยังไม่ทราบสาเหตุของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับนี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ หลังใหม่นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ เดินทางจากสุไหงโกลกมานะครับ ก็พบผู้เสียชีวิตในห้องน้ำนะครับ เนื่องจากขบวนยาวมากนะครับ ทางด้านท้ายนะครับ ก็เลยต้องนำร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ลงมาทางด้านนี้นะครับ นี่ครับ คือจุดที่นำร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ลงจากขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ บริเวณนี้นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้แอดมายืนอยู่จุดที่เมื่อวานนี้นะครับ รถขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ที่มีผู้เสียชีวิตในห้องน้ำนะครับ นี่คือจุดที่นำร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ลงจากขบวน
รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง
ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สี่ นะครับ จะผ่านบริเวณจุดดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดบริเวณที่เมื่อวานนะครับ พบร่างผู้เสียชีวิตในห้องน้ำนะครับ ที่มากับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ได้นำร่างผู้เสียชีวิตลงมาจากขบวนรถนะครับ โดยช่องทางนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ จะผ่านบริเวณจุด เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ ที่มีผู้เสียชีวิตในห้องน้ำนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับยังไม่ทราบสาเหตุของผู้เสียชีวิตนะครับ ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ กันนะครับ นี่นะครับรถดีเซลรางนะครับ จาก สุราษฎร์ธานีนะครับ ไปทางบางบำรุนะครับ เป็นรถจักรดีเซลรางนะครับ แบบอิสระนะครับ มีเครื่องยนต์ในตัวทุกคันนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์คัมมิน เอ็น ที เอ แปดห้าห้า นะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ วันนี้พ่วงกันมา สาม คันนะครับ รวมแล้ว หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ กำลังเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับเป็นจุดที่เมื่อวานนี้มี ผู้เสียชีวิตบนห้องน้ำนะครับ ของขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ตอนนี้แอดยืนอยู่จุด เกิดเหตุเมื่อวานนะครับ ขณะที่ขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ เข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หนองปลาดุก ชาแนลครับ